ครับผมสวัสดีครับผมครับมาแล้วกันหนึ่งชุดครับชุดนี้ซื้อแล้วจบแน่นอนครับซื้อเพื่อสานต่ออนาคตได้เลยสำหรับชุดนี้ครับสำหรับคนที่ใจรักทางด้านเสียงเพลงครับซื้อแล้วจบผมแนะนำชุดนี้เลยครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกต่างหากมาชมกันชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมครับชุดนี้ครับเราก็จัดเบส เบสแน่นๆครับสิบแปดนิ้วไปเลย TURBO ไปเลยครับผมครับ ตัวนี้จบไปนอนครับไม่ต้องว่าเบสก๊อกเบสกักได้สิบแปดนิ้วไปผมว่าได้ความแน่นของเสียงมาแน่นอนงานตู้เราไปยังงานไม่อัดทั้งหมดไม่อัดยี่สิบมิลอีกต่างหากสำหรับตู้สิบแปดนิ้วตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับ AB สิบสอง หนึ่งใบครับในตู้ก็มีสิบสองนิ้วหนึ่งดอกแหลมตัวใหญ่อีกหนึ่งดอกสลับชุดนี้ครับชุดนี้อนาคตเราอยากเพิ่มเป็นสองคูณสองก็สามารถซื้อตู้เพิ่มได้เลยสลับชุดนี้ครับซื้อแล้วจบแน่นอนสำหรับชุดนี้ครับมีงบแค่นี้ซื้อชุดนี้ไปก่อนครับเพื่อต่ออนาคตได้ครับสำหรับชุดนี้ครับมาพร้อมครับนี่ Power Mix หนึ่งตัวครับ Power Mix ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันครบทุกอย่างไว้เป็นฟังก์ชัน อี คิว ครับแยกทำเป็นคอร์สในตัวเลยครับข้างหนึ่งครับเบสนี่ครับผมข้างหนึ่งครับเสียงกลางก็สามารถใช้งานใน mix ตัวนี้ได้เลยครับ mix ตัวนี้ความพิเศษอีกมีเอฟเฟกต์ในตัวต่างหากครับร้องเพลงในครัวเรือนถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับ mix ตัวนี้ครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน Bluetooth เปิดเพลงแบบไร้สายก็สามารถเปิดเพลงได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับในช่อง mix เราสามารถเปิดเอฟเฟกต์แต่ละช่องได้เลยครับปรับเบสแต่ละช่องเลยปรับกลางแหลมแต่ละช่องเลยสำหรับในช่อง mix ของเราชุดนี้ครับผมครับชุดนี้มาด้วยสายลำโพงครบทุกอย่างครับไปถึงก็สามารถเสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยครับกับชุดราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับไปทดสอบเสียงครับผม
มากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามกับผู้งามบ้านนายเนานังเสียงเอินสั่งน้ำลังเยิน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 ก็เยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเอาอย่าให้พี่มั่งให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ
ครับเป็นไงบ้างครับชุดนี้ผมบอกเลยครับว่าซื้อแล้วจบแน่นอนและสามารถต่ออนาคตได้อีกแน่นอนครับเบสสิบแปดนิ้วแบบจุกๆไปเลยครับถึงแม้จะดอกเดียวครับแต่ได้รับเสียงที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับตัวนี้เสียงกลางครับก็จัดตัวใหญ่ไปเลยครับ AB สิบสอง ครับกลางสิบสองนิ้วหนึ่งดอกแหลมใหญ่หนึ่งดอกสุดยอดครับสำหรับชุดนี้พร้อมด้วย Power Mix Bluetooth Effect อี คิว แยกอิสระมันแน่นอนครับกับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม